หมูบ้า
กลับละ มาอาบน้ำค่ะ ป้านางมาอาบน้ำ เอาบักหมูมานำ <laughs> พอดีใจแอนบ่อยู่ทุ่งนานะคะ ใจแอนมาเฮ็ดธุระในบ้าน ป้านางก็หิวข้าวแล้ว เลยบ่ได้
เอาปลาไปส่ง
เอาบักหมูมานำ
ให้ FC
อ่ะ
ใจแอนเอาปลาไปส่งให้ FC
อาบังเหรอ ดุกดิก ฮ้อนลูกฮ้อน เปิดกระจกบ่ได้ฮ้อน เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายโมงแล้วเนี่ย บ่ายโมงเปิดแอร์เย็นๆ ให้บักหมูแน่ บักหมูมันฮ้อนนั่นลูก อีกแล้ว เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพ อยากรู้อยากเห็น ดูค่ะ ในกระจก ดูหน้าจริงในกระจก ไอ้หมู พามาเที่ยวบ้าน เอาบักหมูมาเที่ยวบ้าน น่ารักสุดๆ หูตั้ง บักหมูหูตั้ง หมู บักหมูหูตั้ง ม่วนบ่ลูก เนาะ มาเที่ยวบ้าง มาเที่ยวบ้าง เปิดหูเปิดตา โอ้ หูบัง หูบังจอ หูใหญ่ สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านา แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ค่ะ เอาบักหมูมา เบิ่งมือเพิ่น มือเพิ่นเกาะ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง เฮ็ดคือคนเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ็ดคือคน เพิ่นม่วน เพิ่นม่วนค่ะ หมูม่วน ม่วนบ่ลูก เบิ่งป่าเขา ตื่นตาตื่นใจ <laughs> เฮ็ดหน้า ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ ดูแลน้องให้อีหล่า ดูแลเขาให้ดีที่สุด ให้สมกับที่อีหล่าไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจ กลับมาก็ได้เล่นกับน้องนะคะ ไม่เขาเป็นอะไร อู้ ฮ้อนแดดแฮงหมู หมู เบิ่งค่ะ เบิ่ง สิฮอดแล้ว สิฮอดแล้ว เดี๋ยวบักโดมันคือสิคึดฮอดน้องเด้ค่ะ ป้านางว่า สงสัยเห็นน้องนี่คือสิแบบ มันก็กระโดดคุบแท้ตาย เล็บยาวๆ นะ มันขูดเฮาเด้ เพิ่นบ่รู้โตนะคะ ดู หมูมีความสุขค่ะ น้องมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ให้ทีมหลังบ้านค่ะ <laughs> เย็นบ่ลูก อยู่ในรถเย็นบ่ ฮอดแล้วเด้นี่ ดุกดิก ฮอดแล้วเนี่ย เบิ่งบักโด โอ้ บักโดขูดรถคักแท้ ข้อยว่า เดี๋ยวๆ โดสิว่าน้องไปไสมา อันนี้ถึงแล้วค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้ว กินน้ำหน่อย กินน้ำนะคะ พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวบ้านหนองคู พาเขาไปบ้าน เป็นเด็กน้อยอยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนามาดนนะคะ ไอ้หมูน้อยเนาะ นอนแล้วค่ะ นอนแล้ว นี่เห็นบ่ นอนแล้ว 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 นอนคุมอยู่ในนี้ค่ะ เอาท้องอันฮองกับอันแผ่นรองเย็นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ ก็อากาศร้อนเราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ ให้น้อง หลับตา เบิ่ง หลับตาเลย เพิ่นมีแฮง เพิ่นน่ะ เพิ่นชื่นใจนะคะ แดดแฮงอีหลีค่ะเนี่ย แดดมันชนิดที่ว่า มันแสบอะ แสบเลยค่ะ แสบแขน แสบหน้าเลย ยืนแป๊บเดียวเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ เบิ่ง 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 เบิ่งนอนท่านี้เป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวให้ลุงเบียร์ดู จะต่อน้ำลงท่อหรือเปล่า ลงสระหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ช่วงบ่ายมานี่ก็จะมีลมหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องป้านางค่ะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้นะคะ ให้กำลังใจกันตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ป้านางขอบคุณทุก FC ทุกที่ทุกท่านนะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือสุดยอด ขอใช้คำว่าสุดยอดค่ะ เป็น FC ที่สายบุญ ใจบุญ ใจดี ใจกว้าง ใจดีค่ะ คือรวมๆ ก็คือดีอะค่ะ เอาเป็นว่าดีนะ จะใส่คำใด คือโดยรวมก็คือดีค่ะ ทุกท่านดี จิตใจดีมากๆ นะคะ เนี่ย เผื่อแผ่ไปถึงสัตว์เลี้ยง ส่งอาหารมาให้ ให้ค่าอาหารของน้องแต่ละท่านนะคะ กะว่าเดือนหนึ่งน้องสิกินได้ อาหารใกล้สิหมดกะ บางทีก็ส่งเป็นอาหารมาค่ะ บางทีก็ให้ไปซื้อมาให้ค่ะ ทุกอย่างก็คือชัดเจนนะคะ ชัดเจนหมด กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ ฝากช่องป้านานะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวป้าวันเฮ็ดเวียกเมี้ยนเฮือนอยู่ อันเฮือนฮกพุ้นนะ บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ เฮือนฮกก็เลยพอมีโอกาสได้พักก็เข้าไปก็ทำความสะอาดนะคะ กวาดถูหน่อยนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากช่องลุงเดียด้วยนะคะ ลุงเดียทีมหลังบ้านค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ลุงเดียค่ะ ฝากช่องลาวแหน่ เพราะลาวได้ค่าสบู่ยาสระผม บ่เอาหลายพุ้นนะ ถ้าสิว่าค่ายาสูบ ก็สิว่าลาวเป็นขี้ยา โอ้ย มันบ่แม่น ลาวบ่ได้เป็นคนจั่งซั้น ลาวคนทรงนั่นล่ะ ลาวคนทรงอัน ผิวเข้มไปหน่อยอะ ผิวคนใต้นะคะ ก็จะประมาณเนี้ย ออกแนวเนี้ย หน้าแต่น่าจะดูเหมือน หน้าสิออกไปทางเป็นตาย้านค่ะ แต่บ่ต้องย้านลาวดอกค่ะ บ่ต้องย้านลาวดอกค่ะ ลาวฟังคำสั่งป้านางค่ะ <laughs>
โอ้ย
เอ้า
ตัวโลกเลย
โอเค นี่เธอสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีภาษาใต้
สวัสดีครับ ฝากช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดีมาก ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราแหน่เด้อค่ะ อันคนติดตามเราเพิ่งได้จักคน 50 คนหรือยัง
60 คน
<laughs> 3 มื้อ 4 มื้อ 60 คน เราดีใจว่าซั่นค่ะ โอเค ให้เรามีความสุข อย่างน้อยก็ดีกว่าไปเล่นเฟซ เล่นไลน์ เล่นแบบนี้ก็ยังได้เก็บเรื่องราวต่างๆ เก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆ ของชีวิตไว้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาวว่าลาวบ่ ตอนแรก ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันว่าฉันทำได้ เพิ่นมั่นใจนะ พอให้เพิ่นเปิดอีหลี เป็นสั่นๆ ลอยถ่ายคลิปก็ไปลอยถ่ายได้ ย้านป้านางว่า เออ ย้านป้านางไปท้วงเพิ่นนะคะ ท้วงว่า ทำไมเธอถ่ายอย่างนี้ อิหยังจั่งซี้นะ ป้านางสิโวยวายจั่งซี้นะ เพิ่นไปแอบถ่าย ลอยถ่ายตอนเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หลังบ้านจั่งซี้ หันมาเห็นเพิ่น เพิ่นเอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วเพิ่นลอยเว้าค่อยๆ นะคะ เพิ่น โอ้ย ป้านางว่า ป้านางว่า เออ จั่งซี้ก็มี หนีไปไหนลูก ไม่ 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 ไม่ได้ว่าหนู ไม่ได้ว่าหนู บ่ได้ว่าบักหล้า แม่ฮ้องใส่ไผเนี่ย แม่ฮ้องใส่พ่อใหญ่เนี่ย
นะ
ลาวไปลอยถ่าย ลาวไปลอยถ่ายดุกดิก น้องดุกดิกอย่างนั้นอย่างนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ เออ ปานนั้น ฉันถ่ายเป็นนะ ไม่ต้องบอกฉันมากหรอก อะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นสอนยากนะคะ เอา เพิ่นบ่ได้คาดหวังว่าจะมาเฮ็ดคลิปจนร่ำจนรวยจนมีเงินอิหยังจั่งซี้ดอก ลาวบ่ได้คิดจั่งซั้น ลาวคิดแบบแค่ ฉันอยากลองว่าฉันทำได้ไหม อะไรจั่งซี้ เผื่อฉันจะได้ไม่ต้องขอตังค์เธอซื้อขนมเวลาฉันอยากกินขนม อยากกินนั่นกินนี่จั่งซี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ